สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถปลดประจำการให้ชมนะคะ Strada GL ปี ศูนย์ห้า ค่ะ สภาพสวยน่าใช้นะคะ คันนี้ส่งต่อในราคา แปดหมื่นสามพัน บาทค่ะ ไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนก็ได้ค่ะ ขายก็ดีนะคะทุกท่าน รถราคาหลักหมื่นนะคะ แปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น เครื่องดี เกียร์ดี พวงมาลัย พาวเวอร์ แอร์เย็น ช่วงล่างพอได้ วิ่งทางไกลนิ่มๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลทางไกลสบายค่ะ ดอกยางก็ยังหนาทั้งสี่เส้น สภาพสวยเดิมๆนะคะ สีไม่เคยทำมาค่ะ บางๆนะคะ หน้าหลังเดิมๆไม่มีชนค่ะ เข้าไร่เข้าสวนได้หมดนะคะ หรือจะเข้าเมืองก็ดีค่ะทุกท่านไปได้นะคะ แปดหมื่นสามพัน บาท เกียร์ธรรมดา ภายในสวยคอนโซลไม่แตกหลังคาแรปด้วยนะคะ หลังคาแคปสวยค่ะทุกท่าน ไฟติดทุกจุดนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย รถอยู่แถวพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองนะคะ ราคานี้ทางด้านผู้ขายได้ลงไว้ว่า ราคานี้ฟรีค่าโอน ภาษีพรบให้เรียบร้อยค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิป เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ